เอ้า คือหันไปทางหันมาแม่
คันสิบอกเลิกพี่ ให้โทร มาทางสายเด้อลา บ่ได้ใส่เขาเด้ คันสิคำลา บ่ต้องโทรมาหา
โอ้ก็บ่โทรแล้วเนาะสิโทรให้หยังเนาะเงินเติมโทรศัพท์ก็บ่มี
บ่ อยากมาใกล้ โอ้ยน้อที่สนอายแน่
ย้อนสายตาบ่ดีบ่
คนที่อายผู้แพ้ สิทนได้ แม่นจังใด น้อ ละนาง เด้อนาง น้อง ไม่ใช่เขาได้บ่
<laughs> มัวท้องใส่ดอกอันนี้ละ
หากว่าเจ้าทางดอกไม้ ไม่ จำเป็นต้องฝากโลก แค่ โทรบอก แล้ว
เอาเดี๋ยวหันมามองกล้องแม่ห้องอยู่จ้ะ
เดี๋ยวนะ อ่านเนี่ยวะ
กุมารทองเอ้ยเห็นไหมครับกุมารทองนะนั่งข้างกกเสานะกุมารทอง
เอาเจ้ากระสุกได้
แล้วมองอีกทีก็ผีเจ้าที่ครับผีเจ้าที่
ใจ
นะครับหันหน้ามามองกล้องหน่อยครับ อ๋อ ตาบ่ดี
ลายแล้วมันลาย
โอ้อันไหนลายตา ตาเจ้าของโอ้ตาเจ้าของลาย โอ้ตกใจนึกว่าผีเจ้าที่นั่งอยู่หันกระได <laughs>
มาเด้ออย่าให้เรียกทุกบาท
อย่าท่วงกันนะครับเห็นมุมข้างเนี่ยผีเจ้าที่ก็จะว่าได้อ
สูบยาวว่ะ สูบยาวว่ะ สูบยาวว่ะเดี๋ยวข้างเลย โอ้ตาย